แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ กันตอนที่ ยี่สิบสาม กันนะครับ เจอแล้วแหละลินเฟิง เจ้าลิงนั้นทำให้เราสนใจสิ่งนี้ สิ่งนี้อยู่ในรังของมัน ทำไมลิงนั้นถึงมีมากมายนัก ตอนนี้คงไม่มีอะไรมารบกวนเรา เราควรกลับไปดูที่นั่น ฟิว อืม บางทีเราอาจจะเจออย่างอื่นบ้าง ฟุบฟุบเราจำได้ว่าร่างของมันอยู่บนหน้าผานั่น ชุบชูชูชูฟุบ เจอแล้ว เจ้าลิงไม่อยู่ที่รังแฮะ คงจะออกไปหาสมบัติละสิ แปลกแฮะ ทำไมถึงมีสมุนไพรอยู่ในรังของมันกัน หืม ได้กลิ่นสมุนไพรด้วยแฮะ เจอแล้ว ครั้งที่แล้วคิดว่าค้นหาจนหมดแล้วนะ ที่แท้มันขุดหลุมซ่อนไว้นี่เองเอ๊ะ มันคืออะไร โอ้ นั่นน้ำอมฤตที่ลิงนั่นทำงั้นเหรอ อืม ใช้สมุนไพรเต็มไปหมดเลยแฮะ ไม่เลวเลย ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าลิงนั้นถึงไม่เปลี่ยนที่อยู่ของรังมัน เพราะมีน้ำพุที่ใต้รังของมันนี่เอง หืม ด้วยวิธีนี้ทำให้พลังจิตวิญญาณได้หลงไหลลงเข้าไปในน้ำนั่นงั้นเหรอ อืม เราคิดถูก แน่นอน ต้องมีลิงสักตัวหนึ่งที่รู้และใช้ชีวิตที่นี่ จากนั้นก็เก็บเกี่ยวน้ำอมฤตนี้ อืม เจ้าลิงนี่ฉลาดมาก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจ้าลิงนี้ทำน้ำอมฤตได้กี่แบบกันนะ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกช่วยด้วย เอ๊ะ ดูเหมือน จะมีอะไรไล่มันอยู่นะ จี ตูมเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกตูม เจ้านั่นตกอยู่ในอันตราย ข้าก็ไม่ค่อยชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเท่าไหร่ เพื่อน้ำอมฤต เราคงจะต้องช่วยสินะ อย่าชู ข้าจะช่วยแกเองอย่า แก อย่า ฮึบ ชุบชู ไม่เป็นไรนะ จึบ กีด ฮึบ เจี๊ยก หืม เฮ้ย ไม่คิดว่า จะมีเจ้าพวกนี้หลบซ่อนอยู่ในกองศพ นั่นอีกนะแฮะ อยู่นี่นานไม่ได้แล้วอย่าฮ่า เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ตีตี ฟิวฟิวชิวชิว ตายซะฟุบ ตาย เอ๊ะ อ่า ไม่คิดว่าจะเป็นเจ้านี่เลยแฮะ ไม่แปลกใจที่มันอยู่ที่นี่ คงได้กลิ่นของศพเจ้าพวกนั้นมาแน่ๆ ฟุบ ยา เอาล่ะ จัดการมัน ที่นี่นี่แหละ ชิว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  ฟูฟูฟู ตีอา หืม ยังเหลือเยอะเลย เราแทงไปโดนรังของมันหรือเปล่า อืม ไม่ช้าก็เร็ว แรงของเราก็จะไม่เหลือ เราต้องหาทางอื่นออกจากที่นี่ก่อน ฮึบ จ้า ไป ฟูฟูฟู ยา ชุบ จิ ลาก่อนไอ้จิ้งจก ชุบชุบ ชิวชิวชิวฟู เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ยาชิม ยาดิวดิวดิว ตูม ศพเจ้าพวกนั้นจะเป็นกลายจะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ชุบ ตูมชี เจี๊ยกเจี๊ยก เราคงไม่สามารถใช้มันมากๆในทีเดียวได้ เจี๊ยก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  หืม เจ้าจะให้ข้ารับสิ่งนั้นเพื่อให้เจ้าเข้าร่วมกับข้างั้นเหรอ ฮึม ข้าคงรับเจ้ามากับข้าด้วยไม่กันไม่ได้หรอก หืมอะไรของเจ้านะเจี๊ยก ตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เฮ้ย โอเคโอเค เจี๊ยกเย่ แกไปกับข้าได้แต่แกต้องไม่มายุ่งอะไรกับของของข้าโอเคไหม เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเฮ้เฮ้เฮ้ลงไปลงไป แกจะทำอะไรน่ะ ไปกันเลยเจี๊ยกเจี๊ยก
กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ